แต่สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ ขอไปเริ่มด้วยงานดีๆ ที่เป็นสิริมงคล และพุทธศาสนิกชนไม่น่าพลาด อย่าง9มหัศจรรย์มหาพุทธานุภาพ ที่สวนอัมพรกันก่อนเลยค่ะ
เป็นงานใหญ่งานที่เปี่ยมไปด้วยสิริมงคลที่พุทธศาสนิกชนไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ แต่อาจจะไม่เป็นที่ทราบกันทั่วถึงสำหรับงาน9มหัศจรรย์มหาพุทธานุภาพ ที่ทางมูลนิธิพระดาบสจัดขึ้น โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจาก 9 ประเทศ ได้แก่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐอินเดีย สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา ราชอาณาจักรภูฏาน สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล สาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย รวมถึงประเทศไทย มาประดิษฐานให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นเวลา 9 วัน 9 คืน ที่มณฑลพิธีสวนอัมพร พร้อมนมัสการเรียนเชิญประมุขสงฆ์ของทั้ง 9 ประเทศ ร่วมงานและสวดมนต์เพื่อน้อมถวายสักการะบูชา เสริมพุทธบารมีพระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขแก่แผ่นดินและปวงชนชาวไทย รวมถึงน้อมเกล้าเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษาด้วยค่ะ ซึ่งพุทธศาสนิกชนหรือผู้ที่ศรัทธา ก็ไปร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุจาก 9 ประเทศ ปฏิบัติบูชาและร่วมสวดมนต์ได้ทุกเย็นตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงวันที่ 17 กันยายนนี้ที่สวนอัมพ